ครับสวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ ช่องarhia168 นะครับนี่วันนี้นะครับ อาเฮียมาสาธิตนะครับเครื่องตัดแป้งนะครับแต่มันสามารถที่จะตัดไส้แบบนี้ได้นะครับ แต่ก่อนนี้อาเฮียเริ่มต้นจากการที่จะใช้เครื่อง ที่ตักไอติมนะครับแล้วเวลามันมีปัญหาก็คือ1เมื่อไส้ถั่วมีความ เย็นนะครับมันจะเกิดความแข็งนะครับเกิดความแข็งมาก เกิดความแข็งมากแล้วก็ ตอนหลังก็ พัฒนามา จนเป็นเครื่องกดมือนะครับตัวนั้นก็ถือว่าก็ยังเหนื่อยอยู่แต่ก็ได้ลูกมาค่อนข้างสัดส่วนที่ดีแต่ว่ากรณีที่ทำเยอะๆอาเฮียกวนถั่วครั้งละ1มัดหรือทำมากกว่านั้นหรือจะต้องการขนาดใหญ่ขนาดเล็กที่เราต้องการนะครับมันสามารถที่จะปรับตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้เข้าไปได้อาเฮียตัดแป้งซาลาเปาตัวนี้50 กรัมนะครับ อาเฮียค่อนข้างให้ไส้เยอะนะครับแล้วตัวนี้เป็นปั๊มลมถังลมนะครับแล้วก็มีอุปกรณ์อย่างเช่นมีตะหลิวเนี่ยอาเฮียยกถาดมาแบบนี้เลยนะครับยกที่กวนมาแบบนี้เลยนะครับอาเฮียใช้เครื่องกวนเครื่องใหญ่วันนี้นะครับก็ อยากจะให้ลูกค้านะครับหรือเพื่อนๆที่ทำธุรกิจซาลาเปาหรือเกี่ยวกับ ขนมเปี๊ยะก็ได้ที่ต้องการ ใช้พวกเครื่องตัดแป้งตัดไส้นะครับสามารถที่จะ ช่วยให้เราทำงานได้เร็วขึ้นได้นะครับตัวนี้จะเป็นเวลานั่นเราเวลา เราตัดไส้เสร็จแล้วเราก็ตัดแป้งได้นะครับเดี๋ยวเราก็ล้างทำความสะอาดนะครับตัวนี้การถอดก็จะเป็นถอดแค่ ตัวหางปลา2ตัวนี้เท่านั้นเองเปิดปั๊มลมเสียบปลั๊กนะครับเท่านั้นเองตัวนี้ราคาประมาณ 40,000 กว่าบาทนะครับ 40,000 กว่าบาทแล้วก็ต้องมีการแนะนำว่าเครื่องพวกนี้เป็นเครื่องจีนนะครับเราพยายามติดต่อบริษัทไว้นะครับว่ามันจะสามารถที่จะเคลมหรือรับประกันหรือจะซ่อมบำรุงอะไรให้เราได้เพราะเครื่องราคาเครื่อง ค่อนข้างสูงเหมือนกันนะครับแล้วก็ แต่มันคุ้มค่ามากเลยนะครับแล้วก็ในเรื่องของการติดตั้งสายดินนะครับการติดตั้งสายดิน นะครับการติดตั้งสายดินด้วยนะครับนี่เราก็จะได้เป็นผลงานแบบนี้มาเอาไหนได้เป็นผลงานแบบนี้มานะครับก็จะเป็นไส้เป็นลูกๆแบบนี้นะครับนี่อันนี้เป็นไส้ถั่วดำนะครับอันนี้วันนี้เป็นไส้ถั่วดำการประกอบก็ไม่ยากเลยนะครับน้ำหนักมันจะไม่แนะนำให้เคลื่อนย้ายนะครับค่อนข้างมีน้ำหนักนะครับแล้วก็ใช้แรงบิดของเกลียวแล้วก็เวลานั้นเราก็ถอดเกลียวไปล้างนะครับตรงนี้นะครับทำเพิ่มประสิทธิภาพให้เราทำงานได้ไวขึ้นเร็วขึ้นประหยัดเวลาขึ้นนะครับเพียง 40,000 บาท 40,000 กว่าบาทนะครับลูกค้าก็จะได้เห็นความรู้สึกถึงความสะดวกสบายและสามารถที่จะเพิ่มกำลังการผลิตเพิ่มกำไรให้กับ ธุรกิจแบบเฮียนะครับก็คือขนมจีบซาลาเปาขนมเปี๊ยะหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ต้องการการตัดไส้ที่มีความเหนียวความแห้งแบบนี้นะครับสามารถทำได้นะครับตัวหมูจริงๆก็ตัดได้นะครับถ้าท่านใดที่อยากจะตัดไส้หมูก็ขยันล้างก็ใส่เข้าไปเลยแล้วครับเดี๋ยวมันก็จะแบ่งออกมาเป็นลูกนะครับตัวโม ตัวโมสีขาวนั้นมันสามารถที่จะเปลี่ยนให้รูขนาดเล็กได้นะครับ ตัวเซ็นเซอร์เนี่ยเลื่อนเข้าเลื่อนออก แต่ถ้าลูกค้าหวังว่าเอ้ยลูกมันจะเข้ากันเป๊ะเลยเนี่ย จริง ๆ แล้วมันไม่สามารถที่จะเป็นเซ็นเซอร์แบบอัตโนมัติขนาดนั้นได้นะครับ ต้องมีการ เลื่อนตัวนี้ครับ เลื่อนตัวเซ็นเซอร์เนี่ยเข้าออก เพราะว่าเวลาไส้มันออกมาเนี่ยมันจะผ่านเซ็นเซอร์แล้วมันทำให้ตัวปั๊มลมใบตัดตัวนี้กดลงกดลงตัดปึ๊บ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 นะครับ มันก็จะตัดลงนะครับ มันจะตัดลง เราต้องเลื่อนเอาแบบ manual เอาหน่อย เราต้องชั่งหน่อย เราอย่าคือบางครั้งเนี่ยถ้าลูกค้ายังไม่เคยใช้แล้วไม่กล้า หรือคาดหวังว่าเฮ้ยสเปคเครื่องมันจะต้องตัดแล้วเข้ากันเป๊ะๆไม่ใช่นะครับ ตัวตัดแป้งซาลาเปาก็เหมือนกันค่อนข้างเหนียวนะครับ เราต้องใช้ กิโลมาชั่งมา test นะครับ แล้วเราก็ไม่สามารถปล่อยยาวไปทั้งหมดเลยได้นะครับ เราจะต้องมาแต่งทุกลูกแหละครับ แต่ว่ามันค่อนข้างมีขนาดใกล้เคียง เราแค่ดึงออกนิดหน่อยนะครับ หรือเติมนิดหน่อยหรือลูกไม่ได้ขนาดเราก็เอาออกนะครับอันนั้นนะครับ ตัวนี้วันนี้นะครับสาธิตเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ เกี่ยวกับ ธุรกิจขนมจีบซาลาเปานะครับ ก็ท่านใดนะครับสนใจนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในช่อง YouTube ด้วยเดี๋ยวเฮียทำคลิปแบบนี้ลงไปในช่อง YouTube นะครับ เพื่อเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ จะได้ เขาเรียกว่า มีความมั่นใจนะครับ ว่าจะได้มีความคุ้มค่านะครับ กิจการก็จะได้มีความมีกำไรต่อไปนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ฝากคอมเมนต์ฝากแชร์ ฝากกด Subscribe ในช่อง YouTube ของเฮียด้วยนะครับ สวัสดีครับ